สวัสดีครับ เข้ามาสู่ในส่วนของช่วงที่สองของรายการนะครับ นั่นก็คือช่วง Review Today ครับ สำหรับช่วง Review Today นะครับ จะเป็นช่วงที่แนะนำนะครับคำสั่งหรือว่าฟีเจอร์ที่อยู่ในโปรแกรม Minitab นะครับ หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Minitab นะครับ เรามาพูดคุยนะครับ แล้วก็รีวิวคำสั่งนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ ได้ทราบถึงการเข้าใช้งานนะครับผมสำหรับในครั้งนี้นะครับ จะมาพูดถึงคำสั่งใหม่ล่าสุดนะครับ ที่อยู่ในโปรแกรม Minitab เวอร์ชันล่าสุดนะครับ โดย ฟังก์ชันนี้หรือคำสั่งนี้ครับ มีชื่อว่า Graph Builder นั่นเองครับผม Graph Builder นะครับ จะเป็นเครื่องมือนะครับ อย่างที่บอกคือเป็นเครื่องมือใหม่นะครับ ในโปรแกรม Minitab เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งจะคอยนะครับทำหน้าที่ในการสร้างและก็สำรวจข้อมูลเชิงลึกนะครับ โดยการทำ Visualization นะครับ ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของ Graph Builder เนี่ยยังมีความ Interactive ก็คือนะครับ สามารถที่จะ ตอบโต้นะครับ กับผู้ใช้งานครับ ให้เห็นถึง Visualization นะครับ หรือว่าเห็นกราฟ เห็นชาร์ตต่างๆเนี่ยที่เหมาะสมกับข้อมูลของเรานะครับ ผมได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับสำหรับนะครับตัวอย่างที่จะใช้นะครับในการวิเคราะห์นะครับ เครื่องมือ Graph Builder ก็คือ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่จะโชว์เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่เกี่ยวกับนะครับ ปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อผู้ป่วยว่าเป็นโรคหัวใจหรือไม่นะครับ ซึ่งในส่วนของ ตัวอย่างนี้นะครับมีนะครับเราได้รับข้อมูลนะครับ อ้างอิงจากชุดข้อมูลที่นะครับเปิดสาธารณะให้สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทางเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ แต่ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้านะครับไปที่ในส่วนของ Help ของ Minitab ครับ ในส่วนของ Class นะครับ Classification นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ลิงก์ไปนำไปสู่ข้อมูลชุดนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นในการพูดถึงนะครับ การศึกษาปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อโรคหัวใจนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวแปรนะครับ หรือว่าปัจจัยที่หลากหลายนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของทุกคนนะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของตัวแปรต่างๆ ทั้งข้อมูลเชิงปริมาณนะครับผม หรือว่า continuous นะครับ data แล้วก็ตัวแปรเชิงคุณภาพนะครับ หรือตัวแปรที่ใช้ในการ จำแนกแบ่งกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ categorical data นั่นเองนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของ ตัวแปรนะครับหรือของข้อมูลต่างๆ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอตรงนี้ โอเคครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตมาที่การเข้าใช้งานโปรแกรม Minitab นะครับ ซึ่งพอผมนะครับจะเข้ามาใช้งานโปรแกรม Minitab ในครั้งนี้นี่ผมจะสาธิตผ่านนะครับ การใช้งานผ่านระบบคลาวด์นะครับ หรือบนเว็บแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ แต่หากว่าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดเนี่ยที่ใช้นะครับโปรแกรม Minitab บนเดสก์ท็อปนะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับหรือเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถที่จะนะครับใช้คำสั่งนี้ได้นะครับก็คือคำสั่ง Graph Builder เนี่ยผ่านโปรแกรม Minitab เวอร์ชัน ยี่สิบจุดสาม นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมโอเคครับพอทำการคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับเมนู My Account ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้ามานะครับใน My Account เนี่ยก็จะทำการเหมือนอ่าทำการ sign in นะครับ ลักษณะนี้ทำการ sign in ด้วยอีเมลที่เข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปรากฏนะครับหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับที่นะครับโชว์ข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าใช้งานโปรแกรม Minitab นะครับ บนเขาเรียกเว็บแอปพลิเคชันได้นะครับ ผ่านการนะครับคลิก Open Web App ตรงนี้นะครับโอเคครับอันนี้และนี่ก็คือเป็นในส่วนของหน้าตาของ Minitab Web Application นะครับ ซึ่งจะมีหน้าตาเหมือนกับโปรแกรม Minitab ที่อยู่บน Desktop นะครับแอปนั่นเองนะครับผมหน้าตาแบบนี้ โดยนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปตัวอย่างที่ผมเอามาใช้ในครั้งนี้นะครับถ้าหากทุกท่านอยากจะทดลองฝึกทำตามนะครับ บนชุดข้อมูลเดียวกับผมนี้ก็สามารถไปที่เมนู Stat นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Predictive Analytics นะครับ แล้วก็ Class Classification นะครับ เสร็จแล้วจะมีปุ่ม Help ด้านล่างเห็นไหมครับ ให้คลิกไปที่ปุ่ม Help นะครับ โปรแกรมแห่งเปิดหน้าต่างนะครับ ที่เป็นหน้าเว็บนี้ขึ้นมา ก็คือเว็บ support minitab com นั่นเองนะครับ คลิกไปที่ example of t นะครับ creation ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด dataset ตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นชุด Data เดียวกับที่ผมนำมาสาธิตในครั้งนี้นะครับ โอเคครับ แต่ว่าในส่วนของคำสั่งที่จะมาพูดถึงหรือมารีวิวนะครับ ไม่ใช่คำสั่ง class classification นะครับผม แต่เรากำลังจะพูดถึงคำสั่งใหม่ล่าสุดก็คือ Graph Builder ซึ่งเป็นคำสั่งในการพูดง่ายๆก็คือเป็นการสร้าง visualization นะครับ หรือการสร้างกราฟ การสร้างฉากนะครับ โดยทำการเหมือนเขาเรียกว่าสำรวจข้อมูลเชิงลึกนะครับ ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับวิธีการเข้าถึงคำสั่งนี้นะครับ ไปที่เมนูกราฟนะครับ แล้วก็เลือก Graph Builder นะครับ ซึ่งในส่วนของ Web Application แล้วก็ Desktop Application เนี่ยก็อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน ก็คือเมนูกราฟ แล้วก็คำสั่ง Graph Builder นั่นเองนะครับ ในส่วนของหน้าต่างของ Graph Builder ที่ขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น Gallery Mode นะครับผม หรือทาง Minitab เขาจะใช้ตัวนี้ครับว่า Graph Gallery นะครับ ซึ่งในส่วนของ Gallery Mode ตัวนี้คือเราสามารถที่จะนะครับคัดเลือกนะครับ ตัวแปรที่เราสนใจเนี่ยเอามาสร้าง Visualization ได้นะครับผมโดยทำการนะครับลากนะครับตัวแปรที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ลากมาในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวโปรแกรม Minitab ก็จะหานะครับ Visualization ที่เหมาะสมนะครับ หรือว่ากราฟที่เหมาะสมกับตัวแปรนั้นๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเลือกคอลัมน์ที่ สิบสี่ นะครับ Heart Disease ตัวนี้ครับผม ก็คืออยากจะรู้ว่า อัตราการเกิดโรคหัวใจหรือการเกิดโรคหัวใจเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมีนะครับเป็นโรคหัวใจหรือไม่นะครับ ซึ่งนี่ครับพอผมใส่คอลัมน์นี้เข้ามาเนี่ยก็จะพบว่ามีนะครับกราฟนะครับสองกราฟนะครับที่เหมาะสมกับข้อมูลเชิงคุณภาพ นั่นก็คือกราฟ bar chart แล้วก็ heat map นะครับผมซึ่งทำการเหมือนนับจำนวนความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่ก็คือมีคนที่เป็นโรคหัวใจกี่คน มีคนไม่เป็นโรคหัวใจกี่คนลักษณะนี้ ทีนี้ก็สมมติผมอยากจะดูในส่วนของการแยกนะครับ ดูการเกิดโรคหัวใจเนี่ยแยกตามเพศนะครับ แยกตามเพศคือคอลัมน์ที่สอง sex ตัวนี้ผมก็ลากแล้วก็เอามาวางลง โปรแกรม Minitab เขาทำการคัดเลือกกราฟที่เหมาะสมนะครับในลักษณะนี้นะครับ สมมติผมทำการเลือกกราฟ bar chart นะครับ คลิกไปที่คำสั่ง bar chart นะครับ Minitab ก็ทำการเหมือนนะครับ generate กราฟนะครับขึ้นมานะครับ ว่าถ้า bar chart ที่จะสร้างบนฟังก์ชัน Graph Builder เนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาอย่างไรนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับเลือกดูได้อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะแยกนะครับหนึ่งชาร์ตเนี่ยก็จะแยกตามเพศอย่างเช่นนะครับ อันนี้ในกรณีคือแยกหนึ่งตัวแปรนะครับ ตัวแปรกราฟที่หนึ่งก็จะเป็นตัวแปรหนึ่งอีกกราฟหนึ่งก็จะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ แต่เราสามารถที่จะให้นะครับอ่าเขาเรียกว่าดูนะครับว่าคนเกิดโรคหัวใจถ้าแยกตามเพศเนี่ยเพศชายหรือเพศหญิงมีการเกิดโรคหัวใจมากกว่ากันเราก็สามารถที่จะนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีตรง layout ด้านล่างจะมี overlay category variable ก็คือนะครับทำการเหมือน combine นะครับทั้งสองตัวแปรเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน สังเกตได้ว่าฉากที่อยู่ทางด้านขวามือเห็นไหมครับ ก็คือเราจะแบ่งนะครับว่าการคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับก็คือ yes นะครับเพศชายนะครับมีจำนวนมากกว่าเพศหญิงลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเห็นผลลัพธ์ของข้อมูลได้นะครับ ลักษณะนี้ พอเราพอใจกับกราฟที่เราสร้างเนี่ยก็คลิกปุ่ม create ได้เลยนะครับ โปรแกรม Minitab เขาก็จะทำการ create กราฟนะครับหรือ create visualization ตามที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ในหน้าจอของผมเนี่ยเนื่องจากว่าเราใช้งานบนเว็บแอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างลักษณะแบบนี้ว่า การทำงานของเราเนี่ยจะให้เป็นลักษณะแบบ auto save หรือไม่นะครับ ถ้าถ้าเกิด auto save เนี่ยไฟล์จะเก็บจะเก็บไว้ในที่ไหน ระหว่าง Microsoft OneDrive หรือว่า Google Drive นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็น continue without auto save ละกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเคครับ นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้ เราก็สามารถที่จะดู information เพิ่มเติมที่จากกราฟที่เราสร้างได้จากนะครับ การที่เราเอาเมาส์เนี่ยนะครับชี้ไปที่นะครับความสูงของแต่ละแท่งในลักษณะนี้นั่นเองนะครับโอเคครับ อันนี้กราฟนะครับเมนูกราฟ Graph Builder อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างกราฟต่างๆ ที่ถ้าเกิดเรามีตัวแปรที่เราสนใจนะครับ หลากหลายตัวแปรนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของอายุนะครับ ตัวแปรอายุนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกากบาททั้งทุกตัวแปรออกก่อนเดี๋ยวแค่ตัวแปรอายุนะครับ ที่ผมจะให้ดูคือตัวแปรอายุเนี่ยเป็นตัวแปรที่เป็น continuous data หรือเป็นข้อมูลเชิงปริมาณใช่ไหมครับ ลักษณะของข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยเราก็สามารถสร้างกราฟได้หลากหลายด้วยนะครับ หลากหลายเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ histogram box plot นะครับ individual value plot นะครับ รวมไปถึง bar chart heat map นะครับ ซึ่ง bar chart กับ heat map เนี่ยเขาก็จะมองตัวแปรอายุเนี่ยก็คือสมมติอายุ สิบห้าเนี่ยมองเป็น หนึ่ง กลุ่ม อายุ สิบหก หนึ่ง กลุ่ม อายุ สิบแปด หนึ่ง กลุ่ม ลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของอีกกราฟนึงคือ time series plot นะครับก็คือตรงนี้นะครับ เราก็สามารถจะเลือกดูได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของกราฟ gallery หรือ gallery mode ตรงนี้ครับ Minitab เขาจะแบ่งตามนะครับลักษณะนะครับเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์ของกราฟต่างๆนะครับ โดยมี สาม วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์แรกก็คือเป็นในส่วนของ distribution of data ก็คือดูเฉพาะแค่ distribution ของข้อมูลนะครับ เราก็นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของกราฟที่นะครับ เอาไว้ดูในส่วนของลักษณะรูปร่างของข้อมูลว่าเป็นลักษณะแบบโค้งระฆังคว่ำหรือไม่สมมาตรหรือเปล่านะครับ ลักษณะประมาณนี้ ทีนี้วัตถุประสงค์ที่ สอง ถ้าเราสนใจเหมือนเป็นอ่ะเขาเรียก relationship between variables นะครับ ก็คือดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ สมมติผมอยากจะดูอายุกับคอเลสเตอรอลนะครับ มันก็จะมีนะครับคำสั่งนะครับ หรือฟังก์ชันในการสร้างกราฟเนี่ยที่เอาไว้ดูในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างนะครับ ตัวแปรอายุกับตัวแปรระดับคอเลสเตอรอลนะครับ อย่างเช่น scatter plot นะครับผมหรือว่า business scatter plot ก็จะปรากฏตรงนี้เช่นเดียวกัน รวมไปถึง correlogram นะครับ ที่เอาไว้ดูค่าสัมประสิทธิศาสตร์สัมพันธ์แบบเพียร์สันนะครับ หรือค่า correlation coefficient นะครับ ก็ผ่านกราฟ correlogram ได้นะครับผมลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็มีนะครับ parallel coordinate plot นะครับ แล้วก็ Business Scatter Plot ที่เป็น visualization แบบใหม่ที่อยู่ในโปรแกรม Minitab ในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็สามารถเห็น information ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์สุดท้ายในการสร้างกราฟอย่างเช่นในส่วนของการดูตัวแปรตามลำดับของเวลา หรือถ้าเรามีข้อมูลที่เป็นข้อมูลอนุกรมเวลา คือดูข้อมูลดูทิศทางของข้อมูลตามลำดับของเวลาว่ามีแนวโน้มไหมมีความผันแปรขึ้นลงตามฤดูกาลหรือเปล่า ก็จะใช้ในส่วนของ Time Series Plot ในการที่จะพิจารณาดูนะครับ ลักษณะรูปแบบเหล่านั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ที่เรียกว่า Graph Builder ซึ่งจากที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็คือมีลักษณะของ Graph Builder เนี่ยจะมี Interactive ค่อนข้างสูงนะครับ สามารถที่จะนะครับตอบโต้กับผู้ใช้งานว่าอยากจะได้นะครับหรืออยากจะใช้งานฟังก์ชันไหนหรือกราฟแบบไหนเนี่ยก็สามารถที่จะนะครับสามารถที่จะสร้างมาให้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านบนนะครับ นอกจากที่จะเป็นในส่วนของ Gallery Mode ตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเลือกนะครับ การสร้างกราฟตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผ่านทางนะครับ ตัวเลือกด้านบนซึ่ง Minitab จะเรียกตัวนี้ว่าเป็น Candidate Mode นะครับ ก็คือเป็นการเลือกกราฟที่เราสนใจนะครับผมสมมุติถ้าเราสนใจในส่วนของระดับน้ำตาลนะครับน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดถ้าเกิดเราอยากจะดูในส่วนของความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ หรือเขาเรียกว่าค่า correlation นะครับ ระหว่างตัวแปรแต่ละตัวแปรเนี่ย ในส่วนของกราฟ correlogram เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกตัวแปรต่างๆเนี่ยนะครับ ใส่เข้ามานะครับ อย่างเช่นอัตราการเต้นของหัวใจอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะเห็นถึงลักษณะนะครับ ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ อันนี้ในรูปแบบเชิงเส้นระหว่างตัวแปรนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการใช้นะครับเขาเรียกว่าอรรถประโยชน์นะครับ การใช้คุณประโยชน์ของตัว Graph Builder เนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือเป็นการดูนะครับ visualization นะครับต่างๆตามเขาเรียกว่าประเภทของข้อมูลที่เรามีนะครับ ลักษณะนี้ครับผมและนี่ก็เป็นคำสั่งใหม่ล่าสุดนะครับ Graph Builder ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคำสั่งนี้จะเป็นในส่วนของในเมนูในเมนูของโปรแกรม Minitab ซึ่งอยู่บนเวอร์ชันล่าสุดคือ ยี่สิบจุดสาม นะครับ ทั้ง Desktop App และก็ Web App สามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับผมหากท่านใดมีนะครับฟังก์ชันหรือคำสั่งที่อยากจะให้ทางทีมงานนะครับ ได้มารีวิวแบบนี้อีกนะครับ ก็สามารถส่งคำสั่งนั้นหรือฟังก์ชันมานั้นๆได้ตามช่องคอมเมนต์นะครับ ได้เลยนะครับผม โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยวเชิญพบกับช่วงสุดท้ายของรายการได้เลยครับ